ไงครับสลุยผมมิงสเตอร์นะครับ และคลิปนี้เราจะไปลองกดตู้ vending machine ที่แปลกที่สุดในโลกกัน หลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับว่า vending machine ในญี่ปุ่นเนี่ยมีกี่ล้านตู้ ถ้าใครรู้แล้วเนี่ย คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปหน่อย
มากันที่ตู้แรกนะ แล้วเขาก็แยกเป็นสีแดงสีน้ำเงินอย่างนี้ แปลว่าร้อนเย็นนะฮะ อุ้ยร้อน ร้อนเลยนะ อุ่นๆเลย โอ้ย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 ซุปข้าวโพด แต่ว่ามันไม่มีเนื้อข้าวโพด อืมมีว่ะทุกคน สงสัยต้องเขย่าก่อนดื่ม อ๋อ นี่ไง เขาบอกให้เขย่าก่อนดื่มนะ อืม มีความครีมมี่หน่อยๆ รสชาติออกหวานๆเค็มๆนะครับ
ตู้ต่อไปใครเห็นเป็นต้องหนาวแน่นอนครับ
นี่ผมไม่รู้ว่าที่ไทยมีไหมนะเพื่อนๆ แต่ว่าที่นี่เนี่ยมีตู้กดไอติมด้วยนะ ลองเป็นแมคคาเดเมียดีกว่าเพื่อนๆ สองร้อยเยนนะครับ นี่อุณหภูมิเขานะลบยี่สิบสามองศา จิ๋วมาก มีเนื้อแมคคาเดเมียด้วยนะเพื่อนๆ มีเยอะด้วยนะ อร่อยเลยหอม อาจจะสู้สเวนเซ่นไม่ได้แต่ว่าก็หอมอะ กลิ่นนี่ใกล้เคียงเลยนะ วอฟเฟิลเขาหอมเนย หอมเนยมาก
ส่วนตู้นี้เห็นทีแรกผมคิดว่าเป็นนมกระป๋อง แต่พอเข้าไปดูใกล้ๆ มันกลับเขียนว่านามากุริ ซึ่งแปลว่าครีมสดครับทุกคน จากนั้นผมก็กำลังจะกลับที่พักไปเพื่อรีวิวเจ้าครีมสด แต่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 ว่าระหว่างทางกลับผมดันหลงทาง แล้วก็ไม่รู้จะไปยังไง จริงๆนะครับ บังเอิญโชคดีไปเจอกับน้องสาวคาวาอี้คนหนึ่ง ซึ่งผมก็บอกเขาไปว่าจะไปลงสถานีไหน เขาก็ใจดีนะครับ อุตส่าห์เดินไปส่งผมถึงที่เลย แล้วเรื่องน่าเศร้าที่สุดในชีวิตของผมก็เกิดขึ้นครับ ผมลืมขอ contact ไว้ ผมลืมขอ contact ไว้ครับ กลับมาถึงก็เอาจะเพ้อจนลืมรีวิวครีมทรงครีมสดอะไรไม่สนใจ แล้วก็ถ้าเขาได้มีโอกาสมาเห็นคลิปนี้นะ ผมก็อยากจะบอกเขาว่า
本当にありがとう、妹さん。またお会いできるのを楽しみにしています。
ขอบคุณมากนะ น้องสาวหวังว่าจะได้เจอกันอีก
เลิกเศร้าแล้วกลับมาที่ชีวิตความเป็นจริงครับ เรามาชิมครีมสดกันต่อ
อันนี้นะครับคือ vending ที่เรากดเมื่อคืนนี้ ครีมสดกระป๋องละสองร้อย ผมสั่งมาเป็นแบบ cookie and cream จะมีเนื้อคุกกี้อยู่ข้างบนนะ คุกกี้เขาเป็นแบบคุกกี้ผสมกับเคลือบช็อกโกแลตอะชี้อันนี้มันครีมทั้งนั้นเลยเพื่อนๆ เหมือนกินไอติมที่เบาลงครึ่งหนึ่ง คือถ้าเพื่อนๆไม่ห่วงเรื่องแบบน้ำตาลเรื่องไขมันอะไรเงี้ย ก็กินได้นะ อร่อยนะ แต่แนะนำว่าให้หาผลไม้อะไรมาตัดเลี่ยนหน่อยดีกว่า ไม่ได้หวานบาดคอขนาดนั้นนะ หวานเย็นๆนะ แต่กินเพียวๆอย่างนี้มันก็เยอะไปนะ บางทีหมดละ เดี๋ยวไปดูตู้อื่นกันต่อครับ
ตู้ต่อมาวิศวกรบอกเลยว่าถูกใจสิ่งนี้
เพื่อนๆดูนี่ดิครับ มันคือ vending machine อะไรก็ไม่รู้ เป็นแผงวงจรอย่างนี้เลยนะฮะ งงมากเลย ผมเอาเป็นอันนี้แล้วกัน อ้าว กดไม่กดไม่ อ้าว
วิศวกรจะชอบไหมผมไม่รู้ แต่ที่รู้แน่ๆคือ วิศวกรต้องเข้ามาเช็คระบบเครื่องนี้แล้วล่ะครับ
ใช้ไม่ได้เหรอ
และถ้าเพื่อนๆคิดว่าตู้พวกนี้เนี่ยมันแปลกแล้ว ห้ามพลาดตู้ต่อจากนี้เด็ดขาดครับ เพราะที่ผ่านมามันเป็นแค่น้ำจิ้ม
ตอนนี้ผมก็อยู่กันที่ตู้ machine แปลกอันต่อไปแล้วนะฮะ งงมากว่านี่คืออะไร มันมีแต่กล่องอย่างนี้อ่ะเพื่อนๆ มันคืออะไรวะ
อย่างตู้นี้ใครจะไปคิดว่ากล่องที่เรากดมาได้จะมีจดหมายปริศนาอยู่ด้วย แล้วใครมันจะบ้าไปซื้อ เออ อ่า ผมเอง ประเด็นคือมันไม่ได้มีแค่ชิ้นสองชิ้นนะครับทุกคน แต่ทั้งตู้มันเต็มไปด้วยกล่องข้อความแปลกๆ ทั้งตู้เลย แต่โชคดีครับที่ผมอ่านอักษรคันจิออก เขาเขียนว่าคนที่ดูคลิปนี้แล้วไม่กด subscribe ช่อง Mingsteroaming ถ้าเป็นผู้ชายก็จะปิกาจูหด แล้วถ้าเป็นผู้หญิงก็จะได้แต่งงานกับผู้ชายคนนั้น เฮ้ ก็เสียใจกับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าเออผมก็มีทางออกง่ายๆครับ เพียงแค่เพื่อนๆกดปุ่มที่ pop up อันนี้ครับขึ้นมาตรงนี้ อ่า แบบนั้นก็จะไม่เจอเรื่องร้ายๆแล้วนะครับ หยอกเล่นนะครับ จริงๆมันเขียนว่า เข้าใจไหม ผมไม่เข้าใจ และพอแกะออกมา ผมก็โคตรจะเสียดายตังค์หกร้อยเยนเลยครับเพื่อนๆ
คุกกี้สัตว์อะไรนะครับเนี่ย คุกกี้เนยทั่วไปเลย โดนละ ผมโดนละ ตู้ต่อไปที่ผมจะพาไปนะครับ มันอยู่ในซอกหลืบอย่างนี้เลยใครจะไปเห็นวะเนี่ย เข้ายากจริง อ้าวเขียนว่าอะไรวะ Machine is broken อ่าโอเค ผมเข้ามาทำไมโอ้ยซอกอะไรก็ไม่รู้นะฮะ อ้าว ข้างหน้ามีอันนึง
หวังว่ามันจะไม่ออกมาเป็นเมล็ดข้าวโพดดิบนะครับทุกคน
เฮ้ย เสร็จแล้วเหรอ อ๋อยัง อ่า เป็นมินิไมโครเวฟอย่างนี้เองเหรอ อุ้ย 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 มาวะ จะระเบิดไหมเนี่ย
พออุ่นเสร็จเราก็รอรับได้เลย
โอ้ มาดูกันครับ ปุ๊บ อุ้ย เอาเรื่อง แผ่นพลาสติก แล้วมันอยู่ในไมโครเวฟมันไม่ละลายหรอวะ กลิ่นหอมอยู่นะ อืม มันเป็นเนยเค็มๆเพื่อนๆ เฮ้ย อร่อย อร่อย กรอบเลย ดีเลย บ้าไม่น่าเชื่อนะเนี่ย สามร้อยเยนนะครับ เพื่อนๆครับ ตู้ต่อมาให้ทายว่าเจออะไร <laughs> ศรีราชา
ความโดดเด่นของตู้นี้นอกจากจะมีแค่ขวดซอสพริก ก็ไฟสีเขียวแดงนี่แหละครับที่เตะตา ไอ้เขียวมันเป็นนักสู้ ไอ้แดงมันเป็นนักซิ่ง ไอ้มิงมันคืออะไรก็ไม่รู้
Vending Machine ซอสศรีราชานะครับ นี่ถ้าซื้อจาก Japan ก็จะเขียน Japan ตรงนี้ด้วยนะฮะ เป็นคล้ายๆกับ information สินค้าเล็กๆน้อยๆนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ยังไม่รู้ว่าซอสศรีราชาตราหัวไก่เนี่ย มันเป็นของประเทศเวียดนาม แต่เดี๋ยวผมจะลองชิมซอสพริกสีผู้พันก่อนแล้วกันนะครับฉ่ำๆนะ หวานๆ ไม่เผ็ด อุ้ยมาแล้วมาแล้ว คล้ายของที่อเมริกานะครับ มีความเผ็ดกว่า มีความเปรี้ยวกว่า มีความหอมของพริกมากกว่า ผมชอบแบบนี้มากกว่าอเมริกานะ เค เอฟ ซี เนี่ยพูดตรงๆเลยนะ ไปกินทุกที่อ่ะ ไม่มีที่ไหนสู้ประเทศไทยได้ละพูดจริง เดี๋ยวเรามาลองซอส sriracha บนข้าวกันบ้างแล้วกันนะครับ อืม อืม กินก่อนมันเข้ากันเข้ากัน ลองดูครับ และตู้นี้นะครับ เป็นอะไรที่ผมงงมากๆว่าทำไมเขาเอาปลาเป็นตัว มาขายอย่างนี้
และนี่คือปลาที่ชอบร้องว่า เพราะมันคือปลาบินครับ
What the เออได้มาแล้วนะฮะ ทำไมสีนายไม่ตรงปกล่ะเนี่ย เดี๋ยวไปลองกัน
เมนูที่แนะนำคือเอาไปเทในซุปหรือราดบนไข่ดิบ
นี่มาถึงเจ้าขวดนี้กันนะครับเพื่อนๆ มันคือน้ำดาชิปลาบิน ทำอะไรง่ายสุดเมนูนี้ครับ บะหมี่เย็น เดี๋ยวเราจะมาลองชิมซุปดาชิกันก่อน อ่ะเข้มว่ะ
ซุปบะหมี่เย็นแบบไวๆ สูตรของผมก็จะใช้เป็นน้ำเย็นดาชิวาซาบิหอมซอย แล้วก็
ตัวดาชิเขาอร่อยนะ เหลือแค่เราต้องไปปรุงอะไรเล็กๆน้อยๆบะหมี่เย็นเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะกินกับเทมปุระใช่ไหม นี่ครับ แซงว่าเป็นเทมปุระ อืม พอกินกับของทอดแล้วมันดีมันมี texture ผสมกัน อร่อย
และตู้ต่อไปถ้าเพื่อนๆเป็นสาวกของโรคเบาหวานและไขมันแล้วก็ห้ามพลาดครับ เพราะสิ่งสิ่งนี้มันจะทำให้เพื่อนๆไปถึงเป้าหมายได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ใครอยากน้ำตาลพุ่งไขมันอุดตันในเส้นเลือดเรียนเชิญครับ
อ่าโอ้โอ้ มีลูกกอลัดอยู่ด้วยว่ะ แล้วไอ้ดำๆนี่คืออะไรวะเนี่ยอุ้ยดำๆมันออกมาว่ะทุกคนเฉาก๊วยเหรอ หืม เฉาก๊วยว่ะ มันออกแนวเค้กเค้กถั่วๆทุกคนกอลัดอะ ไม่ค่อยชอบอันนี้เท่าไหร่อะ
ในที่สุดเราก็มาถึง vending machine เครื่องสุดท้ายครับ และตู้นี้มันมีราคาสูงถึง ห้าพัน เยน โอ้ my god มันก็คือตู้สุ่มเนื้อวากิอิอิอิว นั่นเองครับผม ซึ่งถ้าใครดวงดีเนี่ยก็สามารถจะชนะรางวัลเป็นเนื้อมูลค่า หนึ่งหมื่น เยนไปเลย
ผมนี่ชอบเลขห้ามากเลยนะ ผมว่าเลขห้าเนี่ยน่าจะใช่ ต้องใช่แน่ๆ มันจะได้อะไรบ้างวะเนี่ยเอ้ยช่างมันนะกดไปแล้ว อันนี้คืออะไร ไม่ไม่ใช่ อันนี้ อ่ะ ปึ๊บ มา มา อุ้ย คืออะไรอ่ะ แข็งโป๊ะเลย เขาก็มาแบบแข็งๆอย่างนี้เลยนะครับ จะไปทำตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ที่พักก็ไม่ไม่น่ามีกระทะให้นะ
ต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าอันนี้ผมถามทางโรงแรมแล้วนะว่าใช้ได้ไหมนะครับเขาก็บอกว่าใช้ได้แต่ล้างให้เขาด้วยผมก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับและขอผมเล่าย้อนไปนิดหนึ่งเพราะเนื้อแพ็คนี้มันสู้ตะเกียบผมมากๆ
Let's see โอ้ทำไมเนื้อมันแข็งจังวะ อ๋อ มันซีลอยู่ เอาได้ยัง
นอกจากนั้นผมก็ยังได้เตรียม
กิมจิกับ salt and garlic
มาครับลุย
ใส่เยอะไปเค็ม
และนี่ก็คือ vending machine ทั้งหมดของคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นโปรดติดตามตอนต่อไป